สลับสับราง
คงมีใครคอยเอาใจคอย
จ้า ไม่ต้องห่วงเลยนะเดี๋ยวพี่นัทจัดการให้เอง แหมสำหรับน้องน้ำพริกเนี่ยพี่นัทเต็มใจช่วยทุกอย่างเลยโอเคนะจ๊ะจ้าไว้เจอกัน
เฮ้ย อิจฉาคนมีคู่เว้ย ตะเกียบก็มีคู่ ปาท่องโก๋ยังมีคู่อีกเฮ้ยเกลียดเว้ย
อ้าวเกลียดแล้วกินทำไมอ่ะ
ต้องกำจัดมันทิ้งเกะกะลูกตา
เกะกะลูกตาไปลงที่เพื่อนนัดโน่น เดี๋ยวนี้มีฟงมีแฟนไม่บอกเพื่อนกันเลยนะ
แฟนที่ไหนเนี่ยน้องน้ำพริกเขามาขอฉันช่วยเรื่องบ้าน
แหม เพิ่งคบกันแท้ๆคุยกันถึงเป็นเรื่องบ้านเรื่องเรือนหอแล้วเหรอเนี่ย
เขาอะมาขอให้ฉันช่วยทำโมเดลบ้านส่งอาจารย์เฉยๆ
เหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงนะเงียบๆหน่อยน้องน้ำหวานโทรมา
มีน้องน้ำหวานด้วยทำไมไม่เอาน้องน้ำปลาน้ำส้มมาด้วยอ่ะจะได้ครบรสเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลยเพื่อนนัด
คนนี้เขาเป็นน้องเพื่อนที่มหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นอย่างที่แกคิดซะหน่อย จ้า พอดีเมื่อกี้หมามันเห่านิดหน่อยนะจ้ะ
มันว่าเราเป็นหมา
แป๊บนึงนะ
ลงเข้าแล้วลงเข้าแล้ว
มันไปแล้วจ้า ฮะ อะไรนะ จะมาให้ติวหนังสือ สงสัยวันนี้ไม่ได้อ่ะพี่มีนัดแล้วอ่ะสิ น้องน้ำหวานแป๊บนึงนะจ๊ะ จ้าน้องน้ำพริก ต้องจัดบ้านมาไม่ได้แล้ว อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรจ้าโอเคจ้า จ้าน้องน้ำหวาน
โอ้โห
นี่วันนี้พี่ว่างแล้วมาได้เลยนะ อ๋อก็พี่อ่ะไปเลื่อนนัดเพื่อนน้องน้ำหวานเลย จ้า
อิจฉาเว้ยเนื้อไม่หอมบ้างให้มันรู้ไป
โอ้ยอยากเนื้อหอมใช่ไหมไม่ยาก นี่เลยเนื้อหอม
โอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยความคิดไม่เลว
หอมขึ้นวัวเลยแก ฉันว่าหน้าแกหมองๆนะ ต้องให้หน้าใสๆหน่อย
ใส่หัวไป
เฮ้ย เด็กตกต้นไม้
ไหนครับเจ๊ง้อไหนครับเด็กตกต้นไม้ไหนครับ
เฮ้ยประสาทหรือเปล่าเจ๊ง้อเด็กที่ไหนเล่าก็เห็นว่าเป็นหมีแพนด้าอยู่นั่นน่ะเนี่ยมันนั่งดูตั้งแต่เช้าแล้วนะไม่ลุกสักทีอ่ะเกะกะ
นี่ ร้านลือออกจากกว้างขวางว่าเกะกะตรงไหนวะนั่งก็นั่งเก้าอี้ตัวเดียว
เกะกะตรงไหนเหรอก็เกะกะตรงบังจอฉันนี่ไงล่ะจะออกไม่ได้เห็นไหมเจ๊ง้อ
ออกมานั่งดูสิ
เฮ้ยโอ้ยตกต้นไม้เหรอลูก มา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 แม่เป่าให้นะลูกนะแม่เป่าเบาๆนะลูก
เจ๊ง้อ ทำอะไรครับ
กดข้อความส่งให้กำลังใจอาหลินปิง เละเซ็นเลย
ตกต้นแรกให้ทำใจ ตกต้นต่อไปคือกำไรชีวิต
คมมาลาคมมาคมมา
ผมครับ
ชอบชอบชอบ
พี่มาลีครับ
จ๋า
ขอข้าวผัดจานสิครับ
แป๊บหนึ่งนะส่งข้อความก่อนรักป่า รัก น้ำรักหลิน ปิงเซนนี่โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเจ๊งเงาะเจ๊งเงาะ
เฮ้ยมีข้อความใหม่มาว่ะวันวันว่างงานมาดักนานกับหมีจีนเฮ้ยมันด่าใครวะ
มันด่าอย่างนี้ไม่ได้นะเจ๊เงาะต้องด่ากลับ
ด่ากลับ
ขอข้าวกินหน่อยสิครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอพี่ด่ามันกลับก่อน
สมน้ำหน้า รายการอะไรก็ไม่รู้มีแต่หมีเดินไปเดินมา
พี่ว่าพี่สวยไม่น่า SMS ไปว่าเขาอย่างนี้เลยนะคะ
ไม่ได้ว่าเพียงแค่เตือนสติให้กับพวกที่ว่างงานวันๆไม่รู้จักจะทำอะไร
อ๋อค่ะว่าแต่หัวพีชเมื่อไหร่จะเสร็จล่ะคะ
โทษนะคะ ชนใดไม่นิยมชมแพนด้าในสันดานเป็นคนชอบกลนะมันด่าสิ
โอ้ยช่างเขาเถอะค่ะพี่สวยเขาไม่ได้ว่าพี่สวยหรอกค่ะ
สงสัยคนเข้าวัยชราเลยมาด่าแพนด้าของฉัน ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว
พี่สวยคะแล้วหัวพี่ล่ะคะ
เอาไว้ก่อนตอนนี้ไม่ว่าง
พี่นัทคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
LOVE Love แปลว่ารัก
แล้วคำนี้ล่ะคะ
WARM Warm แปลว่าอบอุ่น
พี่นัทเก่งจังเลยค่ะ ที่สอนให้น้ำหวานรู้จักคำว่ารักและอบอุ่นด้วย
ถ้าอย่างนั้น ดูทางด้านนี้ครับ LATTE อ่านว่าลาเต้ ซึ่งแปลว่าพี่หลังเนี่ยเป็นผู้ชายที่อบอุ่น ทันสมัย อินเทรนด์และมีสไตล์ที่สุด ถ้าอย่างนั้นเอานี่ไปกินสำหรับคนมีสไตล์อย่างพวกเรา
แต่เนี่ยอ่านว่ายุ่งแปลว่ามายุ่งทำไมครับ
โอ้โหเพื่อนนัด เพื่อนหลังเนี่ยก็แค่อยากจะ มาช่วยติวหนังสือให้กับน้องน้ำหวานเท่านั้นเอง
โกหกขอให้ตกซ่วม
โอ้โหเพื่อนนัดอ่ะเขาเห็นเพื่อนนัดคุยกับสาวๆหลังก็อิจฉา
รอสักครู่ นี่ มีน้องน้ำพริกอยู่แล้วใจคอจะไม่แบ่งคนอื่นกะควงคนเดียวเลยหรือไง
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้คิดอะไร
โกหกขอให้บ้านไฟไหม้
บ้านฉันเนี่ยก็อยู่แฟลตเดียวกับแกเพราะฉะนั้นถ้าไฟไหม้ก็ไหม้ด้วยกัน
ทาน สดชื่นทั้งวัน
อะไร ฮะ อะไร
วะ น้องน้ำพริกเข้ามาว่ะ
เอ้าไหนว่าไม่มาแล้วไง
ก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่ามีคนจัดบ้านให้เขาเสร็จแล้วอ่ะ
งั้นก็เรียกมานี่สิจะได้ช่วยทำงานพร้อมๆกันเลย
จะบ้าเหรอถ้าเขามาก็รถไฟชนกันนะดิ
รถชนอะไรไร้สาระฉันไม่ได้คิดอะไรกับน้องเขาซะหน่อย
แกไม่ได้คิดใช่ไหมแต่น้องเขาคิดนะเว้ย แกไม่เห็นเหรอน้องเขาจีบแกโจ่งแจ้งขนาดนี้เนี่ย ถ้าน้องน้ำพริกเข้ามาเห็นแกในสภาพนี้เนี่ยนะ เขาจะหาว่าแกเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ คบทีเดียวสองคนไอ้กระล่อนไอ้คาสิโนว่านัดไอ้
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะหน่อย
และถ้าเกิดว่านะเขาไปลือกันที่มหาวิทยาลัยอ่ะ แกเสร็จแน่ไอ้นัท
เอาไงดีอะ
งั้น เดี๋ยวฉันกับพวกหลังเนี่ยจะช่วยกันเอง
อาจจะรู้ว่าถูกใจ